นี่ค่ะ ทีนี้มันจะมีแบบว่า พริกที่ออกใหม่เป็นช่อๆนะคะ มีดอกมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะแตกยอดใหม่ออกมา ตรงนี้คือยังไม่สวยเท่าที่แบบว่าเราต้องการนะคะ วันนี้เล็กจะมาบำรุง เนี่ยเม็ดใหญ่ เก็บไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหม มันจะมีขั้ว เนี่ยค่ะ บางทีเราก็เด็ดออกแบบนี้เลยนะ เนี่ยค่ะ จะเป็นชี้ฟ้าขึ้นนะทุกคน ถ้าสุกมาก็คือจะเม็ดแดง ตรงนี้ก็มี ใครอยากให้พริกแตกยอดใหม่นะคะ คือ เด็ดเลยเนี่ยค่ะ ได้เพิ่มมาอีก นี่ อันนี้สอง ตรงนี้สองเป็นสี่ อยากได้เป็นพุ่มคือเด็ดก่อน อ่า อันนี้ ขึ้นมาแล้วสอง นี่ก็เหมือนกัน เนี่ย อันนี้คือเริ่มแตกยอดใหม่ขึ้นมานะคะ คนละพันนะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็อีกพันหนึ่ง นี่จะเป็นเม็ดแบบขาวๆ ใบไหนไม่สวย เราเด็ดออกนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย ให้เอาออกนะทุกคน นี่ เอาออกเลยค่ะ ที่โคนต้นอะเด็ดออก เดี๋ยวให้เขาแตกยอดข้างบน อันนี้ไม่ได้เด็ดยอดนะ ปล่อยตามธรรมชาติ ถ้าอยากให้แบบ พอดีมันติดเม็ดแล้วอะเล็กก็เลยไม่อยากเด็ด อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง ตรงนี้คือ คือเพิ่งจะเกิดนะคะ เพิ่งจะเกิดเม็ดใหม่ เนาะ วันนี้เราจะมาบำรุงต้นนี้ ต้นนี้คือปลูกก่อน ได้ผลละ อ่ะ พริกตรงนี้สี่ต้นเนาะ แล้วก็ด้านล่างเป็น เมล็ดค่ะ เมล็ดผักที่เล็กหว่านลงไปมีคะน้ากับผักกาด ผักกาดดอก กวางตุ้งอะค่ะ แล้วก็มีผักชีลาว มันก็จะขึ้นไม่เท่ากัน แต่วันนี้เราจะมาบำรุงพริกนะคะ เนาะ ทำให้แบบว่าแตกยอดใหม่ขึ้น แล้วก็แตกยอดออกใหม่ ยอดที่ออกใหม่ แตกกิ่งก้านสาขาออกมาเนี่ย คือให้มันแข็งแรง นะ นี่ยอดใหม่ที่ออกมาให้มันแข็งแรง โตไว เขียวสวย ต้านโรคนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค สิ่งที่เล็กจะบำรุงก็คือเบิกบาน จะหมดแล้วนะทุกคน ขนาดหนึ่งลิตร ตัวนี้เพิ่มผลผลิต ทำให้พืชเขียวสวย เป็นอาหารเสริมของพืชนะคะ ส่วนด้านล่างเล็กไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอก คือจะเป็นดินแล้วก็แกลบนะคะ พวก เอ่อ การย่อยของใบไม้ก็จะเอามาใส่เนาะ พูนดินขึ้นเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมดำๆ ไม่มีปุ๋ยคอก เราก็จะเสริมด้วยเบิกบานตัวนี้นะคะ ปลูกแบบอินทรีย์ค่ะ น้ำหนึ่งบัว นี้นะคะ ประมาณ ประมาณ สี่ถึงห้า ลิตรนะทุกคน กะประมาณลงไปนะคะสองฝาเล็กแต่จริงๆแล้วมันมีปริมาณที่ใช้นะนี่คือประหยัดมากหนึ่งไร่เท่ากับห้า ห้าสิบบาทนะคะถ้าเทียบเท่าใครจะใช้คู่กับปุ๋ยเคมีก็ได้หรือใช้เดี่ยวๆก็ได้เล็กจะชอบมากเลยใช้กับพวกมะเขือพริกนะคะ เนี่ย สวยอะทุกคน เนี่ยมันจะสีเขียวไง เนี่ยแล้วเราก็จะลดนะคะ คนให้เข้ากัน เล็กจะลดเอาจริงๆนะจริงๆเขาให้ฉีดฉีดพ่นใช่ไหมทุกๆ สามถึงห้า วันแต่เล็กอะสัปดาห์ละครั้งนะคะคือมันจะทำให้สวยเขียวแต่ใครขยันอะคือสามทุกๆ สามถึงห้า วันฉีดพ่นฉีดพ่นแล้วมาดูความเปลี่ยนแปลงเนี่ยมองจากสายตาชัดมากเลยทุกคนกำลังแบบพริกกำลังชี้ขึ้นเดี๋ยวเล็กจะมาถ่ายให้ดูหลังจากนี้เนาะโอเคเดี๋ยว เอียงมานิดนึง วิธีการของเล็กก็คือจะใช้บัว ฉีดนะมันก็ง่ายนะแต่ว่าบัวมันจะ สะดวกกับเล็กมากกว่าก็คือได้ทั้งบำรุงดินด้วยก็ลด ต้นไม้พืชผักตรงนี้ไปด้วยเลย อืม ตามนี้นะคะ สัปดาห์หนึ่ง สัปดาห์ละครั้งค่ะก็ทำตามนี้เดี๋ยวเล็กจะมาถ่ายให้ดูนะทุกคน จะมาถ่ายให้ดู นะคะนี่ ว่าจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว ด้านล่างนี่ก็ พยายามรีดใบออกนะคะ คือเราจะให้ คือลดการส่งอาหารไปเลี้ยงอะรีดใบออก ให้มันแตกยอดใหม่ รีดใบออก เนาะ เนี่ยแหละค่ะมันจะแตกยอดใหม่ออกมาแล้วมันจะเป็นพุ่มสวย เนาะเดี๋ยวมาติดตามนะคะเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งใครสนใจ อาหารเสริม ใครสนใจอาหารเสริมพืชเบิกบานไปค้นหานะคะค้นหาคำว่าเบิกบานอาหารเสริมของพืชอาหารเพิ่มประสิทธิภาพพืชนะคะเบิกบานมันจะขึ้นนะคะ จะมีขายเนาะ สนใจไปหามาได้นะคะมีประจำบ้านไว้สุดยอดค่ะเพิ่มผลผลิตผลดกแล้วก็เพิ่มคือจากผลที่มีน้ำหนักแบบได้เท่านี้ใช้เบิกบานลองดูนะทุกคนคือน้ำหนักจะเยอะพวกพวกผลไม้ปาล์มข้าวอะไรอย่างนี้นะคะข้าวก็รวงโตลองดูค่ะ ไม่ไม่ไม่ลองไม่รู้อันนี้คือลองกับตัวเองแล้วมันดีก็เอามานะคะแล้วก็ล่าสุดเล็กจะชอบคุณนายตื่นสายกับแพรซิ่งไฮมากคือมันจะสีสันสวยงามใช้แล้วแตกยอดออกใหม่แล้วก็ตอนนี้ต้นกำลังอวบสวยนะคะลองดูนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ